วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ คุณผู้ฟังจะได้พบกับนักวิชาการจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือว่า TDRI ค่ะ เพื่อที่จะได้บอกเล่าแล้วก็ชวนกันคุยถึงเรื่องของงานศึกษาวิจัย เรื่องข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายต่อประเด็นที่มีความสำคัญ แล้วก็ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อผู้คนในสังคมนะคะ วันนี้รายการในช่วงของ TDRI เราจะคุยกับคุณบุญธริกาชนพิทักษ์วงศ์ค่ะ นักวิจัยด้านนโยบายหลักประกันทางสังคม ซึ่งครั้งก่อนเคยคุยกันถึงเรื่องของกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีงานศึกษาวิจัย แล้วก็พบว่าปัญหาในการเข้าถึงในมิติต่างๆ ที่เป็นแค่แม้กระทั่งสิทธิพื้นฐาน ก็ยังเป็นความยากลำบากเลย ครั้งที่แล้วคุณบุญธริกาได้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกลุ่มแรงงานนอกระบบเล่นดนตรี เปิดหมวกมีกลุ่มที่เป็นผู้พิการด้วย ก็มีความซ้ำซ้อนอยู่หลายลักษณะเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นแรงงานนอกระบบอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องปัญหาการเข้าไม่ถึงทั้งบริการสุขภาพ แล้วก็ปัญหาเรื่องความเปราะบาง หรือว่าความไม่มั่นคงทางรายได้ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบของการเป็นพนักงานประจำ ไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ของประกันสังคม แล้วก็ยังต้องประกอบอาชีพในลักษณะของการไปค้าขายทั้งอาหารสินค้าต่างๆ บริเวณข้างถนนนะคะ คนเหล่านี้เจออุปสรรคเจอปัญหายังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้มีวิกฤตที่ซ้ำซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถควบคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด และมาตรการที่ทางรัฐได้ประกาศเพิ่มเติมขึ้นมา คือเรื่องของการปิดพื้นที่ การห้ามสัญจร การหยุดการค้าขายในกิจการร้านค้าต่างๆ ผลกระทบมากทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะวันอังคารที่รายการเราออกอากาศเนี่ยจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งหลายประเด็นคงจะได้เห็นถึงเรื่องมาตรการเยียวยา และก็การทุ่มเทงบประมาณเพื่อจะให้ความช่วยเหลือคนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบค่ะ แต่ว่ามาตรการก่อนหน้านี้ที่ช่วยเหลือกลุ่มแรงงานนอกระบบครั้งแรกที่ให้ไปลงทะเบียนเพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทในการเยียวยาเป็นเวลา สาม เดือนนั้น คำถามก็คือว่าครอบคลุมหรือไม่ครอบคลุมอย่างไร แล้วก็จะสามารถทำให้เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะได้คุยในรายละเอียดถึงงานศึกษาวิจัยที่คุณบุญธริกากับทีมได้ไปคุยกับทางกลุ่มของแรงงานนอกระบบที่เป็นคนค้าขายข้างถนนกลุ่มนี้กัน สวัสดีค่ะคุณบุญธริกา
สวัสดีค่ะ คุณโสภิตและท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ เล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบก่อนดีไหมคะว่าทีมไปศึกษาวิจัยไปติดตามข้อมูลถึงเรื่องปัญหาของกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มนี้เนี่ยยังไงบ้างและเมื่อไหร่คะ
งานวิจัยนี้ที่เราได้ลงไปสัมภาษณ์ผู้ค้าขายริมถนนไฮเวย์เนี่ยเราได้ทำมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนั่นหมายถึงว่าก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดระบาดตอนนี้นะคะ เราไปสัมภาษณ์ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานนะในประมาณช่วงปลายปีที่แล้วค่ะเราได้ไปทำการสัมภาษณ์ผู้ค้าประมาณห้าสิบหกล้านค้านะคะริมถนนคุณโสภิตและท่านผู้ฟังอาจจะพอนึกภาพออกใช่ไหมคะเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเราใช้ถนนไฮเวย์หรือว่าถนนทางหลวงข้ามจังหวัดเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีร้านค้าหรือว่าเอ่อเปิดท้ายรถขายของคุณโสภิตเคยใช้บริการหรือว่าเคยซื้อของพวกนี้บ้างไหมคะ
ใช่ อ๋อทุกครั้งที่ออกต่างจังหวัดเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะเราก็อาจจะเคยเห็นแล้วก็เคยแวะซื้อมาบ้างลองลองวีคเอนด์ที่กำลังจะถึงนี้เช่นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยค่ะผู้ค้าหลายคนเลยนะคะเขารอคอยช่วงเวลาหยุดยาวแบบนี้มากๆเลยค่ะอย่างเอ่อช่วงปีใหม่นะคะหรือว่าช่วงวันสงกรานต์ที่มีคนเดินทางมากๆเนี่ยค่ะเป็นช่วงทำรายได้มากๆของคนกลุ่มนี้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็พอมาเจอสถานการณ์โควิดสงกรานต์ของเราก็ได้ถูกเลื่อนออกไปนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นฝันเขาสลายไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับตอนช่วงที่ทำวิจัยแล้วเขาก็ประเมินว่าเวลาทอง
ใช่
Golden Period สำหรับในการเก็บเกี่ยวแล้วก็เรื่องของรายได้ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญในประเทศไทยนั้นก็เป็นนั้นว่าปีหกสามนี้ไม่มีแล้ว
แล้วก็หมายถึงเหมือนที่คุณโสภิตพูดเมื่อข้างต้นนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีประกาศเคอร์ฟิวหยุดขายของหรือว่าปิดร้านค้าไปบ้างนะคะซึ่งเราคิดว่ากลุ่มผู้ค้าเหล่านี้ค่ะได้รับผลกระทบมากๆเลยนะคะ
ตอนตอนที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับเขาเพื่อเก็บข้อมูลงานวิจัยค่ะมีข้อค้นพบอะไรบ้างอะคะ
ค่ะข้อค้นพบเลยนะคะที่เราเห็นชัดๆเป็นสองประเด็นใหญ่ๆเลยก็คือความเปราะบางทางด้านรายได้ของคนกลุ่มนี้นะคะแล้วก็ความเปราะบางทางด้านสุขภาพนะคะซึ่งหมายถึงว่าเรื่องสองเรื่องใหญ่ๆเนี้ยไม่ใช่เฉพาะผู้ค้าเหล่านี้นะคะเอาแค่ตัวเราหรือว่าผู้ประกอบอาชีพอื่นๆเนี่ยก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะทั้งรายได้แล้วก็สุขภาพ
ใช่
แต่ว่ากับคนกลุ่มนี้เขาเปราะบางสองเรื่องใหญ่ๆเนี่ยพร้อมๆกันนะคะที่เราค้นพบจากการไปสัมภาษณ์ในช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะเวลาเราถามคนกลุ่มนี้นะคะถึงวันหยุดต่อหนึ่งสัปดาห์ทุกคนแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าหยุดก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนกินเป็นประโยคที่ได้ก่อนคำตอบอีกนะคะว่าหยุดหรือว่าไม่หยุดจริงๆแล้วหนึ่งอาทิตย์ทำงานกี่วันคือทุกคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าทุกวันของเขาเนี่ยมันเป็นช่วงเป็นเป็นวันที่ทำรายได้หนึ่งวันที่เราหยุดที่เขาหยุดไปอะค่ะก็ยังมีอีกหลายปากท้องที่รอรอรายได้ในแต่ละวันของเขาประมาณแค่
ค่ะ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่มีวันหยุดต่อหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าวันหยุดต่อหนึ่งสัปดาห์ของเขาเนี่ยค่ะก็จะหยุดไปเพราะว่ามีเหตุผลจำเป็นเช่นไปเอ่อรับยา
ค่ะ
โรคประจำตัวหรือว่าไปทำธุรกรรมอะไรที่ต้องไปด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ นั่นหมายถึงว่าแทบจะทุกรายนะคะ ที่ต้องทำงานทุกวัน แล้วก็เฉลี่ยแล้วนะคะ
อืม
ในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ ทำงานประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ สิบ ชั่วโมงต่อ ต่อหนึ่งวัน นั่นหมายถึงว่า หนึ่ง สัปดาห์ เขาต้องทำงานประมาณ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะคะ ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากกว่ากฎหมายแรงงานกำหนดซะอีกนะคะ ผู้ค้าหลายร้านนะคะ ที่ออกมาทำงานก่อนเจ็ดโมงเอ่อ ก่อนแปดโมงเช้าอะค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาก็จะออกมาตั้งร้านตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะว่าถนนเส้นไฮเวย์นะคะ ทำเลแล้วก็คือมีรถผ่านสัญจรตลอด เขาไม่รู้ว่ารถคันไหนจะหยุดซื้อของตอนไหน นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาออกมาเช้าก็หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอลูกค้า
เยอะขึ้น
มากกว่าบางรายนี่ออกมาตีห้าก็มีนะคะ ออกมาแต่เช้าเลย
ที่เราเห็นว่าดูเหมือนกับงานไม่หนักก็มาถึงแล้วก็นั่งแล้วก็รอลูกค้าเนี่ยที่จริงไม่ใช่เพราะว่าบรรยากาศการทำงานและการต้องนั่งตากแดดกลางแดดที่ร้อนจ้าตลอดทั้งวันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เราก็คิดว่าโอ้โหแป๊บเดียวน่าจะเสร็จแบบ การสำรวจกลุ่มนี้นะคะ แต่ว่าบางผู้ค้าบางรายที่เราไปนั่งสัมภาษณ์แบบสัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปก็มีค่ะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเขา มีความเปราะบางแล้วก็แบบเขารับรู้ได้อะค่ะ ว่าอาชีพของเขาเอ่อเสี่ยงแล้วก็ไม่มั่นคงแทบจะทุกรายเลยนะคะ ที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอาชีพอะไรที่มันดีกว่าค่ะถึงแม้จะรับรู้ได้ว่าอาชีพของตัวเองเอ่อมีความเสี่ยงไม่มั่นคง
อืม
แล้วก็เอ่อมีรายได้ที่ผันผวน แต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ไม่มีทางเลือกว่าเราจะไปทำอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่คุณบุญธริกาได้ไป
ค่ะ
ติดตามข้อมูลเนี่ยมีทั้งกลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการเองแล้วก็เป็นลูกจ้างรับจ้างเข้ามานั่งขายของด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีบางสินค้าบางประเภทนะคะ เช่นสินค้าในภาคเกษตรอย่าง เอ่อ ข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ บางรายก็จะเป็นผู้ที่รับถูกรับจ้างมาขาย นั่นหมายถึงว่าเจ้าของไร่ข้าวโพดเขาก็จะมาตั้งร้านนะคะ แล้วก็เอ่อจ้างลูก เอ่อจ้างมาขายแทนนะคะ แล้วก็จ่ายเป็นรายวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางคนก็จะเป็นเจ้าของกิจการที่มาเปิดร้านค้าขายเองนะคะ
อืมซึ่งกลุ่มแรกที่คุณบุญธริกาว่านี่ใช่เลยคือไม่ทำก็ไม่มีกินถ้าหยุดงานเมื่อไหร่ก็แปลว่ารายได้ขาดทันที
ใช่ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งวันเขาทำงานสิบชั่วโมงอะค่ะ พอเราถามถึงรายได้ของผู้ที่ประกอบอาชีพนั่นหมายถึงว่าคนที่เอ่อเป็นเจ้าของกิจการเองนะคะ ในหนึ่งวันแล้วเนี่ยค่ะ รายได้เฉลี่ยเขาเนี่ยจะแค่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ซึ่งหมายถึงว่ามันอาจจะดูเยอะนะคะ แต่ว่าพอเราพูดคุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยเขายังไม่ได้หักต้นทุนในการลงทุนประกอบกิจการของเขาเลยนะคะ ที่ที่เขาไม่หักเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อเขาอยากให้มันดูตัวเลขเยอะๆนะคะ
อืม
แต่ว่าคนกลุ่มนี้ค่ะเขา แทบจะไม่รู้เลยนะคะ หรือว่าเอ่อไม่รู้เลยว่าในหนึ่งวันหรือว่าในหนึ่งวันที่เขาลงทุนไปเนี่ยเขาเสียเงินไปกี่บาท ไม่ เอ่อ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ค้าเลยนะคะ ที่ไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่เคยคำนวณกำไรขาดทุนของตนเอง กิจการของตนเองเลยค่ะ เงินที่ได้มานะคะ เขาก็จะรวมกันเป็นก้อนเดียวใช้จ่าย นั่นหมายถึงว่าในครอบครัวโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ค้าเหล่านี้นะคะ จะต้องใช้เงินเลี้ยงดูคนในครอบครัวประมาณ สี่ถึงหก คนนะคะ พอครั้งต่อไปที่จะต้องลงทุนค้าขายทุนไม่พอค่ะ เขาก็เลือกที่จะไปกู้เงิน เขาก็จะใช้เงินรวมกันเป็นกระเป๋าเดียวเหมือนเดิมอะค่ะ ทำให้เป็นหนี้สินแล้วก็เป็นวงโคจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของกลุ่มตัวอย่างเราเนี่ยที่มีหนี้สินในครัวเรือน แล้วก็ผู้ที่เป็นหนี้สินแทบจะทั้งหมดเลยอะค่ะ ให้เหตุผลว่าเป็นหนี้ที่เขากู้มาเพื่อลงทุนประกอบอาชีพ แทบจะไม่มีใครเลยนะคะ ที่เราถามว่าเออเคยหักต้นทุนในเออค่าแรงของตัวเองไหมอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าไม่ค่ะ แบบว่าใช้รวมกันในหนึ่งก้อนนั้นเงินเหลือก็โอเคเป็นเงินเรา เขามองว่าพอรายรับมันเข้ามานั่นก็คือถือว่าเป็นเงินเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้หักไว้ว่าส่วนไหนใช้จ่ายอะไรหรือว่าส่วนนี้เป็นต้นทุนของอะไรค่ะ เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้ว financial literacy เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของแทบจะทุกกลุ่มอาชีพเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการเงินขั้นต้นเอาแค่ว่าทำแล้วไม่ชักเนื้อทำแล้วไม่ขาดทุนนะคะฟังแบบนี้แล้วมันก็เลยส่งผลพวงเป็นลูกโซ่เลยคือความไม่เข้าใจหรือว่าความไม่มีข้อมูลการไม่รู้ในขั้นต้นบริหารจัดการต้นทุนกำไรไม่ได้ก็ส่งผลให้การออกแบบหรือว่าการเลือกที่จะทำงานเนี่ย
ใช่
มันมีผลต่อเรื่องของรายได้ที่ไม่เพียงพอด้วยแล้วก็ส่งผลต่อไปถึงเรื่องของความไม่มั่นคงทางด้านการเงินในครอบครัวที่มีอีกหลายปากท้องที่กำลังรอ
ใช่ค่ะ
และมีค่าใช้จ่ายจริง
ผู้ค้าหลายท่านนะคะรู้นะคะว่าการออมเงินเป็นเรื่องที่สำคัญทุกคนอยากมีหลายคนที่อยากออมแต่ว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าแบบเขาไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปออมแค่หาเช้ากินค่ำไปวันๆหรือว่ามีเงินเพียงพอที่จะไปใช้หนี้ให้หมดหรือว่าลงทุนในครั้งต่อไปให้ได้มันก็ดูเป็นเรื่องที่ใหญ่มากพอแล้วอะค่ะการออมของเขามันก็เลยดูเหมือนจะเป็นแค่จะเป็นภาระหรือว่าคนที่มีเงินออมจริงๆนะคะประมาณร้อยละสามสิบของกลุ่มตัวอย่างเราที่มีเงินออมอะค่ะยังมีการเข้าใจความหมายของการออมที่ผิดเพี้ยนไปอะค่ะเหมือนเดือนนึงเขาคิดว่าเขามีเงินเพียงพอหมายถึงว่าไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใช้จ่ายได้จนครบเดือนนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเขาก็ถือว่านั่นคือเงินออมของเขาในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหมายถึงว่าคนที่ตอบเราว่ามีเงินออมเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้ออมอย่างแท้จริงแต่เข้าใจผิดอะค่ะ
อืม เอ๊ะด้วยเหตุผลที่บอกว่าคือวันไหนไม่ทำก็อดวันไหนไม่ทำก็ไม่มีตังค์เนี่ยมันส่งผลเชื่อมโยงไปถึงอีกเรื่องนึงที่คุณพุทธิกาก็ค้นพบด้วยจากงานศึกษาก็คือว่าความเปราะบางทางด้านของสาธารณสุขหรือว่าการเข้าถึงการดูแลสุขภาพและสิทธิขั้นพื้นฐานอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะให้คุณโสภิตลองทายเล่นๆเลยค่ะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยคุณโสภิตว่าเขามีความเสี่ยงทางด้านอะไรบ้างในการประกอบอาชีพค้าขายริมถนนของเขาคะ
โอ้หนักที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของตัวอากาศแล้วก็การที่ต้องอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆไหมคะแล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุที่มีความเสี่ยงอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทางด้านกายภาพที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะก็คือเรื่องความเสี่ยงนะคะความเสี่ยงทางอุบัติเหตุเลยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า ถนนไฮเวย์ก็คือเป็นถนนที่เราทราบกันดีว่ารถวิ่งผ่านสัญจรนี้ก็คือเป็นรถที่แบบใช้ความเร็วใช่ไหมคะ บางคนก็เอ่อเคยพบเจออุบัติเหตุที่แบบรถคว่ำต่อหน้าหรือว่ารถยางแตกรถบรรทุกอะไรเงี้ยเคยเคยเห็นนะคะ
ค่ะ
เขารับรู้ได้แล้วก็กลัวมากๆกับเหตุการณ์ที่เขาเคยพบเจอแต่ว่าเขาก็ยังประกอบอาชีพนี้ต่อมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเห็นว่าแทบจะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของผู้ค้าเลยนะคะ ที่เขารับรู้ได้ว่าอาชีพเขาเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าการโจรกรรม เพราะว่าแถวนั้นก็จะเปี่ยวอะค่ะ เป็นค้าขายข้างถนนใช่ไหมคะ บางที่ก็จะเป็นช่วงของป่า ที่ไม่รู้ว่าจะมีแบบว่า มีการลักเล็กขโมยน้อยมีโจรมาตอนไหน ซึ่งมีคนที่เคยโดนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีผู้มาซื้อของแล้วก็ให้อีกคนนึงมาขโมยของอะไรเงี้ยค่ะ
โอ
คุณลุงคนนั้น้ก็เล่าให้ฟังว่าโดนไปแบบแทบจะทั้งหมด เพราะว่าคุณลุงเขาเก็บเงินไว้ที่หน้ารถเนี่ยค่ะ แล้วก็ขายของที่เปิดท้าย เปิดท้ายขายของก็มีคนมาซื้อของ แต่ว่าก็ให้อีกคนนึงไปขโมยเงินหน้ารถอะไรเงี้ยก็มี แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวนะคะ ของคนกลุ่มนี้ที่ที่เราพบเจอว่าเขามีอาการของมีมีความเป็นโรคประจำตัวที่คล้ายๆกันนะคะ ทั้งหมดของกลุ่มตัวอย่างเราเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีโรคประจำตัวโดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเป็นโรคกระเพาะอาหารค่ะ แค่เอ่อ
กระเพาะอาหาร
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงเป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะมีเวลาว่าง แล้วก็อยากจะกินข้าวแบบตอนไหนก็น่าจะเอาขึ้นมากินได้เลย ไม่น่าจะมีอุปสรรคใช่ไหมคะ แต่ว่า จากที่เราได้กล่าวข้างต้นนะคะ ว่าเขาจะต้องออกมามาประกอบอาชีพตั้งแต่เช้านะคะ นั่นหมายถึงว่าผู้ค้าส่วนมากอะค่ะ เขาก็เลือกที่จะทานอาหารมาตั้งแต่ที่บ้านนะคะ ก่อนออกมา บางรายก็อาจจะทาน หกโมงเช้า เจ็ดโมงอะค่ะ เพื่อที่จะให้อิ่มท้อง บางรายก็จะอิ่มท้องไปจนถึงเย็นเลยนะคะ เพื่อที่จะกลับไปกินข้าวที่บ้านอีกรอบนึง แต่ว่าบางรายก็จะมีบ้างที่ห่อข้าวมากิน เพราะว่าแถวนั้นตาม ริมถนนไฮเวย์มันก็ยากนะคะ ที่จะหาร้านอาหาร หรือว่าจะปิดร้านเพื่อที่จะไปซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ผู้ค้าเหล่านี้เขาทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ
อืม
ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารในในรูปแบบที่เหมือนๆกันนะคะ โรคต่อมาก็ใช่ค่ะ เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ที่เขาได้รับฝุ่นแล้วก็ควันของรถตลอดเวลาทั้งวัน แล้วก็มีบ้างนะคะ บางรายที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็จะต้องไปโบกเรียกลูกค้าค่ะ เพราะว่าด้วยความที่รถลาที่ขับผ่านไปสัญจรไปสัญจรมาเนี่ยขับรถเร็วใช่ไหมคะ บางรายจะไม่ได้ทันได้สังเกตร้านค้า เขาก็ต้องออกไปยืนโบกไปยืนเรียกลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกัน แล้วเราก็ได้ถามต่อนะคะว่าผู้ผู้ค้าเหล่านี้ค่ะ
เป็น
เขามีสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลอะไรบ้าง อันนี้จะแตกต่างจากที่เราเคยเล่านะคะ จากเอ่อ นักดนตรีเปิดหมวกนะคะ ที่บางรายอาจจะไม่รู้จักบัตรทอง ไม่รู้จักบัตรสามสิบบาทใช่ไหมคะ แต่ว่าผู้ค้าเหล่านี้ค่ะ เขารู้จักบัตรทองทุกคนค่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีบัตรทองแทบจะทุกคนเลย แต่ว่าก็ยังมีบางรายนะคะ ที่เขาไม่เคยจะไปใช้สิทธิสวัสดิการของตนเองเลย ก็จะมีบ้างนะคะ บางรายที่ไม่ป่วยเลย เอ่อ รู้สึกว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าผู้ค้าส่วนมากอะค่ะ ที่เขาให้เหตุผลกับเราว่าเขาไม่ได้ไปใช้สิทธิสวัสดิการเหล่านี้ เพราะว่าข้อจำกัดของการไปใช้สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาล สามสิบ บาทของเขาเนี่ย มันจะต้องแลกมาด้วยเวลาใช่ไหมคะ ถ้าจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาเนี่ย แทบจะต้องใช้เวลาหนึ่งวันเลยไหมคะ คุณโสภิตในการอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
รัฐบาลที่เราพอจะทราบทราบกันดี ถึงว่าเขาจะจะต้องปิดร้านเลยไหมคะ ถ้าจะต้องไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่เชื่อมโยงกันว่าพอมันมีข้อจำกัดเรื่องการทำมาค้าขายก็ทำให้ละเลยกับประเด็นสุขภาพ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆเขาคงไม่เลือกที่จะไป ทีนี้พูดถึงมาตรการที่ช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาในกรณีของโควิดเนี่ย รัฐบาลประกาศออกมาแต่มันก็ยังเป็นคำถามอยู่นะคะว่ามันไม่ได้เพียงพอเพราะว่ายอดที่ตั้งเป้าเอาไว้ประมาณสามล้านเนี่ยคนก็พุ่งกระโดดไปในการลงทะเบียนเนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่า ถ้าดูแล้วแรงงานในกลุ่มที่ขายของข้างถนนเนี่ยคือคือถ้าภาพใหญ่ของแรงงานทั้งระบบมีที่มีมากกว่าสามสิบแปดล้านเกินกว่าครึ่งเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกว่ายี่สิบล้านที่เป็นแรงงานนอกระบบกลุ่มนี้เนี่ยนะคะคำถามคือเขาเข้าถึงได้ยากง่ายยังไงกับระบบอินเทอร์เน็ตกับการเข้าไปเพื่อถ้าเขาสนใจอยากจะลงทะเบียนเป็นหนึ่งในผู้ที่จะขอรับสิทธิ์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้ด้วยค่ะคุณบุญตริกา
ค่ะ เรามองว่าจริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ที่เขาก็คิดว่าเขาก็คงจะเล็งเห็นใช่ไหมคะว่าใครที่ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์การเข้าไปรับสิทธิ์นะคะมันไม่ใช่ว่าเอ่อมันยากหรือว่ามันง่ายมากที่คนจะเข้าถึงนะคะแต่ว่าคนที่เขาห่างไกลการใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตแค่คิดที่จะเริ่มให้เขาเข้าไปเอาอินเทอร์เน็ตหยิบมาใช้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันมันยากอะค่ะแล้วก็เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้อย่างเอ่อการประกอบอาชีพของเขาเนี่ยเราถามถึงการใช้เทคโนโลยีหรือว่าแค่ใช้เครื่องคิดเลขอะค่ะเราจะสอนเขาหรือว่าแจกเครื่องคิดเลขเขาอะค่ะเขายังไม่เอ่อไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้อะค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ่อนโยบายเหล่านี้ที่ยื่นมือมาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อะค่ะเอ่อคนกลุ่มนี้เขา ยังมีข้อจำกัดแล้วก็การเข้าถึงของนโยบายของรัฐบาลอยู่อะค่ะที่จะต้อง ไปลงทะเบียนหรือว่าจะต้องเข้าอินเทอร์เน็ตไปกรอกข้อมูลเพื่อรับเงินเยียวยาค่ะ
อืมนี่ไม่ต้องพูดถึงว่าขั้นตอนการกรอกอันนั้นอีกเรื่องนึงนะแค่เข้าถึงและการจะได้ใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์นี่ก็ไม่ได้ง่ายแล้วคุณมนทิกาพูดถึงทำให้ดิฉันนึกถึงที่ธรรมศาสตร์ที่เปิดโรงพยาบาลสนามแล้วก็มาตรการที่มหาวิทยาลัยใช้ในการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มคนมีรายได้น้อยรอบมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นพวกแม่บ้านหรือว่ากลุ่มของคนขายอาหารในโรงอาหารแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยถึงขั้นต้องตั้งโต๊ะเพื่อช่วยในการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เลย
ใช่ อืม
อันนี้มันก็เป็นระบบของการสนับสนุนที่จะพอช่วยในทางอ้อมแต่นั่นเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะทีนี้แรงงาน
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ยมันมันมีขอบเขตกว้างขวางแล้วก็กระจายตัวมาก จากเรื่องของการศึกษาวิจัยข้อค้นพบของคุณบุณฑริกากับทีมเนี่ยค่ะ มองว่าการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเอาเฉพาะหน้าก่อนสำหรับกรณีโควิดเนี่ยจะไปให้ถึงเขาจริงๆ จะทำให้เขาได้รับสิทธิ์ได้รับการเยียวยาที่เรียกว่าประคับประคองให้ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้ก่อนเนี่ย มีข้อเสนอว่าจะต้องทำอะไรบ้างอะคะ
จริงๆเราคิดว่าการเอ่อช่วยเยียวยาให้เงินสนับสนุนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะเหมือนที่คุณโสภิตยกตัวอย่างของกรณีธรรมศาสตร์อะค่ะ เราอาจจะต้องมีหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับคนกลุ่มนี้ค่ะ อาจจะเป็นธปท.หรือว่าเอ่อจะแค่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอสมอะไรเงี้ยค่ะ ที่พอจะมีความรู้หรือว่าเอ่อเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายค่ะ อาจจะต้องไปให้ถึงมือเขาโดยการเอ่อทำนโยบายเชิงรุกอะค่ะ อาจจะเข้าไปตามบ้านหรือว่าเซอร์เวย์ว่าบ้านไหนที่ได้รับผลกระทบและจำเป็นที่จะต้องเยียวยา อาจจะต้องมีการตั้งโต๊ะช่วยเหลือลงทะเบียน หรือว่าทำให้เขารับรู้ได้ว่าโอเค เขามีนโยบายที่จะมาช่วยเหลือนะ แล้วก็เขาสามารถเข้าถึงได้โดยที่ว่าเขาไม่ต้องไปเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้ค้าเหล่านี้นะคะ เอากรณีผู้ค้าขายริมถนนเนี่ย ตอนนี้ที่เขาปิดร้านไปอะค่ะ แน่นอนว่าพอประกาศเคอร์ฟิวนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะหาอาชีพอะไรอย่างอื่นให้เขาทำได้อะค่ะ แต่ว่าเราอาจจะใช้ความสามารถที่เขามีนอกจากการค้าขายหรือว่าเปิดพื้นที่อะค่ะ ให้เขาสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่ามี มี มีอาชีพในระหว่างที่ ที่สถานการณ์ถูกเคอร์ฟิวอยู่แบบนี้อะค่ะ อาจจะไม่ได้ให้เขารู้สึกได้ว่าเขาตกงานเป็นระยะเวลานานหรือว่าของที่ซื้อมาขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเรานะคะ หรือว่าผู้ค้าบางรายที่เคยขายของออนไลน์เนี่ย ก็ยังสามารถขายของออนไลน์ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่า
อืม
คนกลุ่มนี้ที่ไม่เคยขายของออนไลน์เนี่ยค่ะ เขา เขาก็อาจจะไม่มีพื้นที่ที่จะไปขายสินค้า หรือว่าไม่มีพื้นที่ที่จะไป ไม่มีตลาดแล้วอะค่ะ ตอนนี้ เราอาจจะสร้างพื้นที่หรือว่าการที่ทำให้เขาสามารถมีอาชีพได้ในสถานการณ์ที่ ที่ถูกล็อก ล็อกดาวน์แบบนี้อะค่ะ
นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของกำไรหรือว่าทำให้กิจการธุรกิจเติบโตแล้วก็ต่อเนื่องละ เอาแค่ว่าพอให้ผ่านกับช่วงโควิดนี้ไปให้ได้ก่อน โดยที่ไม่ยากลำบากมากนัก แล้วก็ยอมรับได้ว่าอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้าง แค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าจะมีมาตรการที่จะรองรับคนเหล่านี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อืม การคิดว่าข้อเสนอในการที่จะเพิ่มเกราะแล้วก็ลดความเปราะบางให้ผู้ค้าเหล่านี้นะคะ อย่างด้านรายได้อะค่ะ เราก็คิดว่า เอ่อ financial literacy มันสำคัญนะคะ เราควรที่จะให้เขารู้ถึงการเข้าใจต้นทุนและการทำบัญชีทางการค้าขายค่ะ แต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยสำหรับการที่จะไปอบรมผู้ค้าเหล่าผู้ค้าที่อายุเยอะแล้วหรือว่าไม่ได้เต็มใจที่จะเรียนรู้อะค่ะ เราก็อาจจะมีนโยบายในการที่จะอบรมผู้ช่วย ผู้ช่วยทำกิจการ เช่นอาจจะมีลูกหรือว่าหลานที่มาช่วยประกอบกิจการใช่ไหมคะ เราอาจจะแทรกเข้าไปในการ เอ่อ อย่างการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะ แทรกนโยบายนี้เข้าไปว่าหนึ่งครอบครัวที่มาลงชื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะต้องมีหนึ่งคนเพื่อมาอบรมเรื่องต้นทุนง่ายๆในการประกอบอาชีพอะค่ะให้เขาแทรกซึมแล้วก็สามารถนำไปช่วย
อืม
เอ่อ ธุรกิจของครอบครัวได้
ค่ะ
อย่าง อย่างเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะ เราก็คิดว่าเราควรที่จะทำให้ข้อจำกัดการเข้าถึงแพทย์ลด ลดรายจ่ายที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องไปซื้อยาทานเองเนี่ยค่ะ ทำให้การเข้าถึงหมอพยาบาลโรงพยาบาลมัน มันกว้างแล้วก็ เอ่อ ลดข้อจำกัดที่เขาจะไปไม่ถึงอะค่ะ ทำให้เขาสามารถเข้าถึงแพทย์และพยาบาลต่างๆเหล่านี้ได้ แล้วก็อาจจะปลูกฝังทำให้เขามีแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการซื้อยามาทานเองอะค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องในการใช้ยาค่ะ เพื่อลดการเกิดโรคเรื้อรังในอนาคตของคนกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ หวังว่าข้อเสนอนี้น่าจะได้ดังไปถึงแล้วก็มีส่วนในการที่จะกำหนดนโยบายจากทางภาครัฐเพื่อทำให้ความช่วยเหลือเนี่ยไปได้ถึงคนทุกกลุ่มแล้วก็ได้ทั่วถึงกันจริงๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณบุญธริกาคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณโสภิตและท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุญธริกา ชนพิทักษ์วงศ์นักวิจัยด้านนโยบายหลักประกันทางสังคม สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือว่า TDRI มาคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ทั้งหมดคือพินิจเศรษฐกิจการเมืองค่ะ วันนี้เราสองคนลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ